ก็คือพลังงานของความเอ่อมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อยากให้ทุกคนน่ะ ลองย้อนเอ่อมนุษย์เราอะมนุษย์เราทุกคนน่ะมีความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์น่ะอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้ว แต่เนื่องจากพอเราเติบโตมาน่ะ เราอะจะฟังเสียงแต่ข้างนอกอะจนมันกลบ มันกลบความมีของเราไป เนาะทีนี้อยากให้ทุกคนลองย้อน ย้อนกลับไป ลองสังเกตตอนที่เราอยู่ในท้องอะมนุษย์เรามีเขาเรียกอะไรนะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่เกิดเลยอันนี้ทุกคนว่าไหมเพราะอะไรถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่า ตั้งแต่ที่เราอยู่ในท้องแม่น่ะ เราจะมีสายสะดืออันหนึ่ง ที่มันเชื่อมต่อกับแม่ถูกไหม เสร็จแล้วเราอะได้รับคือแม่ก็จะบำรุงบำบำรุงตัวเขาเองบำรุงตัวเขาแล้วเราเราได้โดยอัตโนมัติอะ คือเรามีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยากจะกินอะไรก็ได้กิน คือจริงๆอะมนุษย์มีความมีความอุดมสมบูรณ์มีความอยู่ในกฎของแรงดึงดูดอะคือมานานแล้วตั้งแต่เกิดอะ แล้วยิ่งพอพอใกล้เราจะคลอดทุกคนพอใกล้เราที่ที่ตัวเอ่อที่เด็กน้อยกำลังจะคลอดอะไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายเป็นแม้แต่ตัวเราเป็นแม่เป็นพ่อก็พยายาม เตรียมหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับให้กับเราไว้แล้วอะ อันเนี้ยทุกคนเก็ตไหม จริงๆเรามีเรามีอะเรามีความมั่งคั่งอะกันมาตั้งแต่ อยู่ในท้องแม่อยู่แล้วอะ เรามีความมั่งคั่งเรามีความอุดมสมบูรณ์เราอยากได้อะไรเราก็ได้บางสิ่งบางสิ่งบางอย่างเรายังไม่จำเป็นต้องต้องได้เรายังได้เลยทุกคนเด็กน้อยอะที่แบบกำลังจะลืมตาดูโลกซึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะสรรหามาเออเพื่อที่จะเหมือนเหมือนเราเป็นเทวดาเหมือนเราเป็น เขาให้เราแล้วอะเขาอยากให้เราอะโดยที่เราไม่ต้องร้องขออะนั่นคือนั่นคือความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เราอะอยู่ในกฎของแรงดึงดูดหรือว่าเราอยู่ในกฎของ Manifest อะ ในตัวเราอยู่แล้วทีนี้แต่พอเราเติบโตมาน่ะเราก็ได้เราถูกสังคมเราถูกพ่อแม่เลี้ยงดู เราถูก ครูบาอาจารย์เออสั่งสอนมาว่าเออถ้าเราถ้าเราถ้าเราอยู่ในครอบครัวที่ไม่ดีเราก็ต้องพยายามหนักกว่าเขานะต้องขยันเรียนนะต้อง ถึงจะได้มีโอกาสเหมือนเขาเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำเยอะเราถึงจะได้เยอะ เราต้องใช้แรงกายเราต้องเหนื่อยมากกว่าเขาเราถึงจะได้เยอะกว่าเขาอันเนี้ยมันก็เลยเราก็เลยถูกปลูกฝังมาแบบนั้นซึ่งจริงๆอะ ตั้งแต่เราอยู่ในท้องอะทุกคนเราอะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่เราเกิดแล้ว อยากกินอะไรก็ได้กินผ่านสะดือของแม่นั่นแหละ ผ่านสายรกของแม่นั่นแหละ ที่เชื่อมมาหาเรา พอเรากำลังจะใกล้คลอด ทุกคนก็ต่างสรรหามาบำรุงบำเรอเราอะ เพื่อให้เหมือนเราเป็นเทวดาน้อยคนหนึ่งอะที่แบบ อยาก คือเหมือนเสกได้เลย อยากได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยทุกคน นั่นน่ะเรามีความเป็นมนุษย์เรา เรามี เรามีตรงนั้นอยู่แล้ว แต่พอเราเติบโตมา ถูกสังคม ถูกการเลี้ยงดู ถูกเพื่อนฝูง ถูกครูบาอาจารย์ ถูกสังคมโลกภายนอก ถูกจารีตประเพณี บอกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างเงี้ย มันเลยกลบแสงตัวเองเราไป เราก็เลยลืม เราก็เลยลืมตัวเราเองไป ก็อยากให้ทุกคนน่ะ มัน มันก็ทำยากอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าค่อยๆ ค่อยๆปลดล็อกใน ในด้านความคิดของตัวเองค่อยๆปลด แต่ทีเนี้ยการที่เราจะปลดล็อกในความรู้สึกที่เราถูกตัวเราอะ ถูกเซตมา สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีแล้วอะ เออ เราต้องทำงานหนักนะ เราจนนะ เรา เอ่อ เรามีความรู้แค่นี้นะ เราไม่มี connection นะ เนี่ยเราถูกเซตมามันจนมันแข็งโป๊กอะ ไอ้การที่เราจะไปปลดล็อกความรู้สึกความคิดตรงเนี้ย อันดับแรกอะเราต้องรู้ก่อนทุกคน รู้ว่า อ๋อ สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันเป็นปัจจุบันเนี่ย มันเกิดจากอดีต ตอนสิ่งที่เราเป็นปัจจุบันเนี่ย มันเกิดจากอดีตนะทุกคน เกิดจากที่เราถูกเลี้ยงดูมา เรามีความคิดเห็นเรื่องนี้ สังคมบอกมาแบบนี้ จารีตวัฒนธรรมบอกว่าควรต้องเป็นแบบนี้ เออ ถึงจะเรียกว่าคนประสบความสำเร็จ สังคมบอกว่า เออ คุณต้องรีบ เออ สำเร็จภายในอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะ ถึงจะเรียกว่าสำเร็จ สังคมบอกว่าคุณต้องมีเงินเดือน ห้าหมื่น ขึ้นไปนะ สังคมบอกว่าคุณต้องมีรายได้หลายทางนะ อย่างเงี้ย หรือว่า เออ สังคมบอกว่าถ้า ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่มี connection คุณก็จะไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้มากกว่านี้ ถ้าคุณจน คุณก็จะจนอยู่อย่างนี้ เนี่ยมันเป็นความคิดเดิมอ่ะทุกคน มันเป็นความคิดเดิมที่เราถูกเลี้ยงถูกปลูกฝังมา เรา พ่อแม่เราก็จะบอกว่า ในเมื่อเราจน เราก็ต้องทำงานให้มากกว่าเขา เราต้องทำให้หนักมากกว่าเขา เราถึงจะได้เงินเยอะเท่าเขา เนี่ย เนี่ยคือความคิดเดิม เนี่ยคือสิ่งที่ปลูกฝัง เนี่ยคือจิตใต้สำนึก แล้วมันก็เซ็ตจนเป็นแข็งโป๊ก แล้วมาเป็นเราปัจจุบันเนี่ยทุกคน แต่พอในวันที่เราจะกระโดดออกจากกล่องเดิมที่เราโอ๊ยไม่เอาแล้วเราเบื่อแล้ว แต่เราต้องรู้ก่อนว่าอ๋อเพราะว่าฉันคิดอย่างอ๋อฉันคิดอย่างนี้เหรอฉันถึงได้ถึงถ้าเงินมันถึงไม่พอความสัมพันธ์ฉันถึงไม่ดีเนี่ยถ้าทุกคนต้องต้องรู้ก่อนอยู่ในจุดรู้ก่อนว่าว่าเราอะสามารถสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ทันทีเราต้องรู้ก่อนแต่ถ้าทุกคนไม่รู้ทุกคนอยู่ในฐานะความเป็นเหยื่อเหยื่อคืออะไร พอทุกคนเอ่อ ไปเสพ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 โซเชียลไปถ่ายว่าเพื่อนมีโอมีชีวิตที่ดีทำไมเขารวยจัง อันเนี้ยทุกคนก็จะรู้สึกเปรียบเทียบแล้ว เนี่ยคือเหยื่อหรือทุกคนไปไปดูข่าวเศรษฐกิจ ทุกคนก็โอ้โห มันเศรษฐกิจโลกโอ้จะทำยังไงเศรษฐกิจไม่ดีฉันจะอยู่ยังไงเนี่ยทุกคนเป็นเหยื่อ แต่ถ้าทุกคนไม่รู้ตัวเองว่าตอนนี้เป็นเป็นเหยื่อหรือหรือว่าเป็นผู้เลือกผู้ผู้ที่สามารถเลือกอ่ะ ถ้าไม่อยู่ในจุดรู้อ่ะทุกคนก็จะไหลไปตามเหตุการณ์ทุกคนไปไถไปเจอว่าเขามีชีวิตดีทุกคนก็โอ๊ยเขาดีจังทำไมฉันไม่ดี ทุกคนไถไปเจอข่าวลบๆทุกคนก็ทำไมทำไมมันมีแต่เรื่องใจร้ายจัง เนี่ยทุกคนจะไหลตามเหตุตามตามอะไรที่เขาส่งมาเนี่ยคือเป็นเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้ไม่รู้ไม่รู้ตัว แต่ถ้าพอเราแต่ถ้าเราแบบเฮ้ย ไม่เอาแล้วกูไม่อยากเสพข่าวลบแล้วเพราะกูรู้ว่าถ้ากูถ้ากูไปถ่ายกูไปเจอเขามีชีวิตดีกว่ากูก็ซึมเศร้ากูก็นอยว่ากูไม่เท่าเขา อันเนี้ยคือคือทุกคนเลือกแล้วนะ พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเลือกได้อะ เราจะอยู่เหนือเหตุการณ์นั้นทันทีเลยทุกคน แต่แต่สำคัญคือเราไม่รู้ตัวทีเนี้ยเราก็จะไม่รู้ว่าเอาจริงๆก็ได้แต่คิดว่าโอ๊ยฉันไม่ดีเท่าเขาฉันไม่นั่นเท่าเขาไอ้ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่มนุษย์คนนึงอ่ะ ได้โดยธรรมชาติตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะมัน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 สลายมลายหายไปหมด ที่เกิดจากการเราไปเห็นโลกภายนอก เราไปดูแต่โลกภายนอก เราเลยขาดเราเลยไม่พอเราขาดแคลนเราขาดแคลนมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วทุกคน ถ้า วันนี้ในเมื่อทุกคนอยู่จุดรู้ตัวให้ได้อะว่า ฉันจะไม่เป็นเหยื่อฉันจะไม่ฉันจะเลือกสิ่ง เสพสิ่งที่ดีๆฉันจะเลือกที่จะ ไปในอีกเส้นทางหนึ่งที่เคย เหมือนเหมือนเหมือนเราตื่นขึ้นมาเราคิดแต่เรื่องเดิมอะถ้าเรารู้ว่าโอ๊ยไม่เอากูไม่คิดเรื่องนี้กูจะคิดเรื่องใหม่ ถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะเราเป็นผู้เลือกเราจะเราจะอยู่เหนือเหนือ เหนือเหตุการณ์ต่างๆแล้วนะเพราะเราสามารถที่จะเลือกได้ถ้าเรารู้นะแต่แต่สำคัญคือเราไม่รู้ใช่ไหม ทีเนี้ยไอ้การไอ้การ พอเราจะอยากอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะพอเราอยากจะเริ่มรู้อ่ะมันจึงจำเป็นต้องมีสมาธิเข้ามาทุกคนเพราะถ้าทุกคนเอ่อ ไม่มีสมาธิเข้ามาช่วยน่ะ พอพอทุกคนเจอเหตุการณ์บางอย่างบางอย่างที่มันกระทบเข้ามาทุกคนก็ไหลไปตามเหตุการณ์อย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเราไม่มีสติเราไม่มีสมาธิที่จะ อยู่กับเหตุการณ์ ที่มันไม่โอเคเพราะเราอ่ะทุกคนเพราะเราอ่ะมองแต่สิ่งที่เราขาด มองแต่สิ่งที่เราไม่มี แต่สิ่งที่ทุกคนมีอ่ะทุกคนไม่ได้เอาเอาจิตหรือเอาใจมาอยู่กับสิ่งที่ ที่ตัวเองมี พอไม่ได้พอไม่ได้เอาเอาใจหรือเอาจิตมาปักไว้ในกับสิ่งที่ตัวเองมีไปไล่ล่าแต่สิ่งไม่มีอ่ะมันเลยขาดทุกคน มันเลยรู้สึกขาด แล้วเราก็ส่งอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นขาดอะความอยากมีอยากได้อยากเป็นอะ มาตั้งไม่รู้กี่สิบปีอะ มันเลยขาดแคลนทุกคนทั้งทั้งที่เราอะมั่นเราอะอุดมเราอะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่เด็กอะ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่โอ้ยเรารู้สึกว่าเรา คือแม่นี่แบบ บำรุงบำรุง บำรุงตัวเราอะตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์อะในท้องอะ อยากกินอะไรก็ได้กินหรือบางทีไม่อยากกินเราเพราะเราไม่รู้ใช่ไหมแม่ก็หามาให้เรากิน เพื่อที่จะเพื่อที่จะ บำรุงเราอะ เนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่เด็กโดยที่เราไม่ต้องร้องขอทุกคน ว่าแบบใกล้จะคลอดอย่างเงี้ย เขาก็สรรหาแบบ อะไรที่เตรียมมามารับขวัญเราอะโดยที่เราไม่ได้ร้องขออะเราเป็น เราเป็นอะไรอะเราเป็น สิ่งมหัศจรรย์ตัวน้อยๆที่แบบ ทุกคนเต็มใจที่จะหามาให้อ่ะ บางคนใส่ทองตั้งแต่คลอดออกมาทุกคน นั่นน่ะคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่ตั้งแต่เราเกิดเป็นคนมาแล้วด้วยซ้ำแต่พอเราเติบโตมาเราก็ เราถูกสังคมโลกภายนอก กลบกบแสงเรากบกบจนเราไม่รู้ว่าอ๋อ เราไม่รู้ว่าความมั่งคั่งตรงนั้นอ่ะเรามีอ่ะแต่เราเลยเลย เลยลืมเราไปอ่ะ แต่เนี่ยเราเราจะทำยังไงเราถึงจะกลับมารู้สึก รู้สึกมั่งคั่งได้อ่ะ เราจะต้องรู้สึกสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามี โดยเฉพาะการรู้สึกสำนึกรู้คุณในร่างกายเราอ่ะทุกคน เนี่ยคือการเชื่อมโยงเนี่ยคือการคอนเน็ก เนี่ยถ้าเป็นอีกภาษาแบบภาษาครูโค้ดอะที่เขาเรียกว่าจูนอะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนสามารถเชื่อมโยงตัวเองได้การขอบคุณตัวเองได้การจูนจิตกับตัวเองได้เนี่ยขอบคุณ ร่างกายเนี่ย ที่เราอ่ะไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาให้เขาหยุดทำงานของเขาอ่ะเขาทำหน้าที่ของเขาเองโดยอัตโนมัติอ่ะเพื่อให้ร่างร่างเนี้ยได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ